สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป ครับพบกันวันนี้เจ็ดธันวาคมคลิปรอบค่ำครับมาตามสัญญาครับ หลังจากที่คณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงได้กำหนดราคาแล้ว ก็จะรู้ว่าข้าวแต่ละชนิดได้เงินส่วนต่าง รอบห้ากี่บาทนะครับ คลิปนี้เสนอข้าวหอมมะลิก่อนนะครับว่าจะได้เงินกี่บาทนะครับ ปลูกกี่ไร่ได้เงินกี่บาทส่วนต่างได้ตันละ สองเจ็ดหกเจ็ดจุดหนึ่งสี่ บาทนะครับรอบนี้ ส่วนข้าวอื่นๆรอนานหน่อยนะครับวันนี้เพราะว่าจะทำทีละคลิปก็ดึกๆจึงจะได้ครบทุกคลิปทุกข้าว นะครับก็ไม่ต้องรีบร้อนที่จะรู้เท่าไหร่ก็ได้นะครับเพราะวันจ่ายวันที่สิบสี่ธันวาคมจึงจะได้เงินรอบห้านะครับ สำหรับข้าวหอมมะลิครับ เงินงวดห้าหรือว่ารอบห้านะครับผู้ที่จะได้เงินก็คือผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวสามสิบพฤศจิกายน ถึงหกธันวาคมหกสามครับราคาประกันรายได้ที่รัฐบาลตั้งไว้นะครับ ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดห้า หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบสองบาทแปดสิบหกสตางค์ซึ่งราคาอ้างอิงต่ำกว่าราคาประกันรัฐบาลจะต้องได้ชดเชยส่วนต่าง สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดบาทสิบสี่สตางค์ต่อตัน นะครับ ผู้ที่ลงทะเบียนเบียนปลูกนะครับสามสิบเก้าไร่ขึ้นไปได้เงินเท่ากันครับเพราะสามสิบเก้าไร่ขึ้นไป ถ้าเอาไปคูณไร่ละสี่ สามร้อยหกสิบกิโลกรัมแล้วหารด้วยพันก็จะเกินสิบสี่ตันเพราะ ข้าวหอมมะลิเขาประกันรายได้เพียงสิบสี่ตันต่อครัวเรือน นะครับผู้ลงทะเบียนตั้งแต่สามสิบเก้าไร่ขึ้นไปได้สิบสี่ตันนะครับเขาคิดเข้าให้สิบสี่ตันงวดนี้ได้ส่วนต่างตันละ สองเจ็ดหกเจ็ดจุดหนึ่งสี่ สามสิบเก้าไร่ขึ้นไป ได้เงินเท่ากันคือ สามหมื่นแปดพัน เจ็ดร้อยสามสิบเก้า บาท เก้าสิบหก สตางค์นะครับสำหรับส่วนต่างงวดห้าข้าวหอมมะลินะครับส่วนผู้ลงทะเบียนปลูกน้อยไร่กว่านี้ ไม่ต้องคิดไม่ต้องไปคูณให้ปวดหัวครับดูต่อไปเลยครับปลูกกี่ไร่ได้กี่บาทครับ รอรับเงินสิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับสำหรับงวดนี้ หอมมะลิครับงวดห้าปลูกหนึ่งไร่ได้ เก้าร้อยเก้าสิบหกบาทนะครับไม่อ่านสตางค์นะครับ สองไร่ได้หนึ่งเก้าเก้าสองบาท สามไร่สองเก้าแปดแปดบาท สี่ไร่ สามเก้าแปดสี่บาท ห้าไร่สี่เก้าแปดศูนย์บาท หกไร่ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท เจ็ดไร่ หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามบาทครับ แปดไร่ เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบเก้าบาท เก้าไร่ แปดพันเก้าร้อยหกสิบห้าบาท สิบไร่ เก้าพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ดบาท สิบเอ็ดไร่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดบาท สิบสองไร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่บาทครับ สิบสามไร่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สิบสี่ไร่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบหก บาท สิบห้าไร่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบสอง บาท สิบหกไร่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท สิบเจ็ดไร่ หนึ่งหมื่นหกพัน เก้าร้อยสามสิบสี่ บาท สิบแปดไร่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท สิบเก้าไร่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบไร่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบสาม บาท ยี่สิบเอ็ดไร่ หนึ่ง สองหมื่นเก้าร้อยสิบเก้า บาท ยี่สิบสองไร่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า บาท ยี่สิบสามไร่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บาทครับ ยี่สิบสามไร่แล้วนะครับ ยี่สิบสี่ไร่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยแปด บาท ยี่สิบสี่ไร่ครับ ยี่สิบห้าไร่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่ บาท ยี่สิบหกไร่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ยี่สิบเจ็ดไร่ สองหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบหก บาท ยี่สิบแปดไร่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบสอง บาท ยี่สิบเก้าไร่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท สามสิบไร่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาท สามสิบเอ็ดไร่ สามหมื่น แปดร้อยแปดสิบเอ็ด บาท สามสิบสองไร่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เจ็ดสิบเจ็ด บาท สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท สามสิบสองไร่ครับ สามสิบสามไร่ สามหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม บาท สามสิบสี่ไร่ สามหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบเก้า บาท สามสิบห้าไร่ สามหมื่นสี่พัน แปดร้อยหกสิบห้า บาท สามสิบหกไร่ สามหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบสอง บาท สามสิบเจ็ดไร่ สามหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบแปด บาท สามสิบแปดไร่ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสี่ บาท สามสิบเก้าไร่ขึ้นไปได้เท่ากันหมด สามแปดเจ็ดสามเก้า บาทนะครับ เพราะเขาคูณให้ไม่เกินสิบสี่ตันนะครับ สามสิบเก้าไร่ขึ้นไปเขาจะคิดให้เพียงสิบสี่ตัน เพราะประกันรายได้ไม่เกินครัวเรือนละสิบสี่ตันครับ ทั้งหมดก็คือ เงินส่วนต่างงวดห้าที่จะได้สำหรับผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว สามสิบพยหกสามถึงหกธันวาคมหกสามรอรับเงินโอน สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับสำหรับงวดห้า คลิปหน้ารอชม ข้าวเจ้าครับ ว่าจะได้เงินกี่บาท จะทำคลิปแบบนี้ให้ดูครับใครๆที่เป็นผู้ปลูกข้าวเจ้ารอฟังในคลิปหน้าครับ วันนี้แหละครับวันที่เจ็ดธันวาคมนี่แหละครับจะขึ้นอีกสักครู่ สวัสดีครับ